ค่ะนี่คือผ้าซิ่นป้ายนะคะ ฝีมือการตัดเย็บของลี่นะคะ เป็นแบบป้ายนะคะ ตัดแบบนี้คือ ถ้าว่าเจ้าของชุดนี่ อ้วนขึ้นนะคะ ก็ปรับได้นะคะผอมลงจั่งซี้ก็ปรับได้ ตัดทรงจั่งซี้นะคือใส่ได้ ทุกยามเนาะค่ะปรับเปลี่ยนเอาปรับตรงไอ้กระดุมเนาะค่ะ ตรงตะขอนะคะเนาะ นี่คือแบบผ้าซิ่นป้ายนะคะ ค่ะชุดนี้เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมที่ลิลลี่เคยรีวิวเนาะค่ะ เป็นผ้าไหมแถมไหมเทียมแต่ก่อนเนาะค่ะถ้าว่า ไปเคยเบิ่งคลิปนั้นสิฮู้นะคะว่า นี่คือผ้าไหมแท้ๆเนาะค่ะ นี่แต่ผ้าถุงสวยๆ ค่ะก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะค่ะชุดนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ วันพระเนาะค่ะเป็น วันพระขึ้น15ค่ำเนาะค่ะแต่นี่บ่ได้ไปวัดเนาะค่ะมื้อเช้า บ่มี เพิ่นอยู่กับยายแม่เพิ่นเนาะค่ะ ก็ มื้อนี้ นี่ จะมาเว้าให้ฟังว่า ทุกครั้งเนาะค่ะที่ลิลลี่เข้าไปใน ช่องนี้เนาะค่ะ นี่ก็จะเห็นว่าเพิ่นเป็นช่องที่ เป็นช่องที่ ได้รับความคิดเห็น หลายกว่าหมู่นะคะ แล้วก็เป็นช่องที่ได้รับหัวใจจาก ช่องลิลลี่มากที่สุดนะคะ ค่ะก็เป็น สุภาพบุรุษสองท่านนะคะ เห็นไป ตอนใดก็เห็นตอนนั้นนะคะ แต่ว่า บ่บอกนะคะว่าบ่เฉลยนะคะว่ามันไผ ค่ะกะมื้อโอกาสหน้านะคะสิมาเฉลยให้ฟัง เพราะว่า ที่จริงลิลลี่ให้หัวใจทุกคนนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะลิลลี่ก็ให้หัวใจทุกคนนะคะ แต่ว่าก็หมายถึงว่า บางคนมันก็ เว้นคลิปนะคะ บางคลิปก็บ่ได้เห็นเนาะค่ะ เพราะว่า เพิ่นก็มี ธุระเนาะค่ะบ่ค่อยเห็นกันนะคะ ทีนี้คือคนที่ได้รับ หัวใจจากช่องลิลลี่นี่คือคนที่เข้ามาติดตามลิลลี่ตลอดเนาะค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เพิ่นก็สิฮู้ ตัวอยู่นะคะ <laughs> ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลิลลี่ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ที่ให้ลิลลี่มาตลอดนะคะลิลลี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณจนบ่จักสิขอบคุณแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะมื้อนี้ สุดท้ายนะคะ คนใส่แมสหาได้ทั่วไปนะคะ แต่คนใส่ใจหาได้ที่ช่องลิลลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย